ไกลๆจ้ะออนไลน์ได้เลยจ้ะ จามจุรีชุดไทยลพบุรี สวยจริงสวยจริง พ่อจ๋าแม่จ๋ามาดูได้เลยนะเดี๋ยววันนี้ยายพินเอาให้ได้ครบ6สีอะตอนนี้ได้กี่สีละ3สี4สีแล้วเหลืองไม่เอานะเหลืองใส่แล้วดำปีเลย แดงได้จ้ะ ตัวดำแต่ชอบใส่สีแดงใส่ จะบอกว่าใส่สีแดงกับสีเทาขายของดีมากเนี่ยสีเนี้ยเนี่ยกะปิเนี่ย กะปิเนี้ยเนี่ย ปิ๊บป่ะเนี่ย
สีเทาเราไม่มีเนาะแต่
เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยจริง ตาดีด้วยแหละร้านคนขายนะเห็นแพมมาหน่อยหนึ่งอะ เนี่ย
เนี่ยเหรอคะ
จ้ะ นั่นน่ะข้างบนน่ะ
เขาใส่เบอร์อะไรนะ
M
M นะ M
XL ว่ามันใหญ่ไปเบอร์ L สิเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ใครใส่คะ
ใส่เอง
อ๋อ
L M เล็กไป จำเบอร์เจ้าของผิดใส่เบอร์ L เฮ้อ <laughs> ฉันลืมไปฉันซื้อไปคราวที่แล้ว XL มันใหญ่ไปแล้วว่า
อันเนี้ยจะเป็นกอง L จะเอาสีอะไรบ้างหนูดึง
เอาทุกสีเลยน่ะตั้งแต่เขียวข้างบนน่ะเขียวที่3อ่ะเชิด เขียวอ่อนน่ะ <laughs> ลืมไปว่าลองจาก XL มันต้องเป็นเบอร์ L สั่งผิดขอโทษนะ
ป้าใส่เองใช่ไหม
ใส่เองจ้ะ
สีอันไหน
<laughs> เอานั่นแหละที่มืออ่ะ1ตัว เอามา6ตัว
เขียวขี้ม้า
จ้า
ชาเขียวชาเขียว
นั่นแหละคู่นั้นเลยน่ะสีนั้นข้างในอีกตัวหนึ่งกะปิอ่ะ
จ้ะ
<laughs> ชอบใส่แล้วรวยสีผ้าแบบนี้ผ้าไทยอ่ะ แล้วก็ เขียวนี้ก็ไอเนี่ยสีอันเนี้ยก็ได้นะเนี่ยอันนี้นะถูกใจเลยคนนี้มาเลือกให้เนี่ย
จ้ะเอาครีมไหมคะ
<laughs> เอา
เอาครีม
จ้านี่แหละ
แล้วก็สีอะไรอีกคะ
สีให้ครบ6สีสีที่มือ นี่
อันนี้พาสเทลก็สวยนะ
พัดเทลม่วงพัดเทลเหรอ
ใช่
เอามา สี
ก็ เอา
แล้วก็
แดงไหมแดงสดเนาะ
แดงสดเอา
ถูกจะแพงแดงไว้ก่อน
สูกแพงแดงเอาแดงสด ที่บ้านก็มี2แดงแล้วนะ แฟนก็ชื่อแดงขับรถสีแดงแฟนชื่อแดงอีก
อันนี้กี่เบอร์
แดงนี้มีแล้ว
1 2 3 4 5
4 5อีกสีหนึ่ง
เอาเป็นสีอะไรดีคะ
สีเทาไง
เทา
เทานะ
จ้ะเทาชอบ เห็นไหมสวยมาก เดี๋ยวงานวังนารายณ์นี่ก็ขายดีแล้วเนาะ
จ้าตอนนี้ก็เริ่มส่งแล้วจ้ะ
ละ
สีเทาไม่มี
เทามีไหมไม่มีเขียวอ่อนก็ได้จ้ะเขียวอ่อน
เอาเขียวอ่อนนี้นะคะ
เขียวอ่อนนะดำไปใส่หน้าเกลียดไหม
อันไหนดี
เขียวนั้นอะใส่กับสีดำเขียวนั้นไม่เอาอะดำไปมั้ง
เดี๋ยวหนูเอาให้ดู
ระหว่างเขียวนี้ก็เขียวนี่เขียวบนเขียวบนจะสวยกว่าไหม
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ดึงแพมออกมาน่ะนั่นอะจ้ะ
นี่ใช่ไหมเขียวขี้ม้าเข้ม
เนาะน่าจะสวยกว่าเนาะ
จะเป็นสีนี้
จ๋า ดูเจ๊สีนี่นะ8ตัว ยายพินชอบซื้ออะไรเลข8นะ ได้ถูกใจ8คือ
ถ่ายแม่ค้าลงมาด้วยจะได้ดัง
นะ เลข8ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะ
จ้า
ถ้าซื้อทีละ8ตัวยังไงแม่ค้าก็รวย จริง
สาธุ
จริงรวยรวยกว่าซื้อตัวเดียวอีก
รวยทั้งคนซื้อคนขาย
ถ้าแฟนคลับอยากได้ทักมาหายายพินนะยายพินรับหิ้วจ้ะ มีทุกสีมีทุกสีมีทุกไซส์เลย ทุกสีใส่แล้วรวยใส่แล้วสวย ใส่แล้วประหยัดด้วยนะ
ไม่แพง
จริง ไม่แพงสีไม่แพง สวยสวย
85 คูณ 8
มา โอเค สีสวยทุกสี สีอิฐนี้ก็สวยเนาะแต่พอแล้ว
สีอ๋อสีส้มได้ไปแล้วเนี่ยค่ะ
ได้ไปแล้ว โอ้ไม่น่าหลงเข้ามาเลยนะเนี่ย ไม่น่าหลงเข้ามาเลยนะเนี่ย แม่ค้าใจร้ายมากเลยซื้อตัวเดียวก็ราคานี้ ซื้อ8ตัวก็ราคานี้
ปกติขายกัน100 110
ขอบคุณมากๆจ้า อย่าลืมติดตามช่องยายพินด้วยนะ
จ้า
มาติดตามแล้วค่ะไม่
ได้เดี๋ยวจะรีบเข้าไปดูเลยเนี่ย
นั่นแหละ จะมีหลายอย่างนะ โจงกระเบนก็มีเสื้อก็มีโจง
โจงก็มีนะคะโจงข้างในค่ะลายไทย
ลายไทย ปีที่แล้วซื้อไปไม่ได้ใส่เลย
มีลายไทยแล้วก็มี ไอ้โจงกินนารีเนี่ยค่ะ
ชุดไทยสำหรับใครถูกหวยรางวัลใหญ่สั่งชุดไทยได้เลยแพงไหมอย่างเงี้ย
อันนี้ทั้งชุดมัน600อะค่ะแบบ
600กว่าบาท
นี้
นั่นแหละ ถ้าใครถูกหวยรางวัลสั่งได้นะยายพินรับหิ้วนะ
อันนี้โจงกินนารี
จง สวยมาก
ไหมแพรวา
ไปดีกว่า เดี๋ยวเห็นแล้วหมดเงินอีกหมดเงินเยอะแยะเลย
<laughs>
อีนี้เขาเรียกผ้าอะไรนะผ้ามัน
ผ้ามันค่ะบางคนเขาก็เรียกผ้าต่วน
ผ้ามันละ ราคาแพงไหม
เท่ากัน
อ๋อผ้ามันก็ราคา
ราคาเดียวกันเลย
ผ้ามันผ้าด้านราคาเท่ากันนะรีบซื้อนะเดี๋ยวงานวังนารายณ์หาซื้อยาก
ใช่จะหมดค่ะ
เริ่ม จะหมดเดือนกุมภา เอาไป กลับเดี๋ยวกดอันนี้ล็อกตรงไหนปึ๊บนะเดี๋ยวก่อนนะ หาตั้งใจก่อน เป็นเงินเท่าไหร่นะ
เคสเท่าไหร่นะ
คิด
680
680มาไปเดี๋ยวกดนี่แป๊บ
จะลง YouTube เลยไหมคะเนี่ย